สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวหัวหน้าหน่วยทีมสำรวจรีไวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ตัวเกมปรับ status เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวเกมปรับอะไรไปบ้างนะครับ และการใช้งานจะดีขึ้นสักแค่ไหนนะครับ วันนี้มารีวิวกันที่เวล140 Ultra ก่อนนะครับ ตัวนี้ผมคาดว่าจะปั้น max นะครับ เพราะว่าจับได้ 2 ตัวใช่ไหมกบดำผมมี 14 แล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ยขาดกบดำอีก 4 เท่านั้นนะคิดว่าน่าจะ max ได้ในเดือนนี้นะครับ และเดี๋ยวรีวิว Ultra Max ครับมาดู Battle กันนะครับส่วนคลิปนี้ก็ดูเบื้องต้นกันก่อนแล้วกันนะ ในส่วนของ status นะครับรีไวนะครับเป็นสายว่องไวธาตุไฟนะครับที่มีพลังโจมตีกายเดิมนะครับเวล140 501,000นะครับ max นี่907,000ตรงนี้เท่าเดิมนะไม่ได้มีการปรับนะครับ ซึ่งค่าตีกายเดิมเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะ ไม่ได้เยอะมากไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้น้อยนะครับก็มี buff ด้วยแหละ มันก็ยังตีรุนแรงอยู่นะครับในเดือนนี้นะครับ พลังชีวิตนะครับเวล142 ล้านครับ max นี่3ล้าน9ค่อนข้างจะน้อยนะ แล้วก็ไม่ได้มีการปรับแต่อย่างใดนะครับ แต่ตัวเลขตรงนี้ผมเคยบอกไปแล้วนะครับว่าอย่าไปดูตรงนี้เป็นหลัก ค่าเกียร์มีผลนะครับหลบ skill ต้าน skill มีผลนะครับ แล้วก็ค่าแฝงเดิมของ Ranger ที่จะทำให้ตัวมันเองเนี่ยค่อนข้างจะหลบดีเป็นพิเศษนะ ซึ่งตัวนี้ผมมองว่ามีค่าแฝงพอใช้ได้นะครับ อันนี้ต้องทดสอบอยู่เหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดเจอธาตุน้ำนี่ก็ปลิวเลยนะอันนี้ไม่ต้องคิดเยอะนะครับ เพราะว่าแพ้ทางธาตุเนี่ยยังไงก็รอดยากนะครับ ยืนตำแหน่ง 290อันนี้ก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ ถ้าจะให้ดียืนสัก300 กว่า น่าจะดีกว่านี้นะแต่ตัวนี้ถ้าเกิดใส่เกียร์ปืน Planet Sniper นะครับ เกียร์ฟรีนะครับ ก็เหมาะสมอยู่เหมือนกันนะ ตำแหน่งยืนก็จะยืนไปเป็น 300 กว่าเลยนะครับ เคลื่อนที่ค่อนข้างจะไวนะ 99 นะครับ ความเร็วในการโจมตีสูงปรี๊ดเลยทีเดียวฉะนั้นเนี่ยสมมุติไปยิงนะครับ ยิงธรรมดานะครับ หรือว่ายิงธรรมดาติด cri นะ ใส่ตัวธาตุไม้นะครับ สมมุติว่าเขาไม่มีอมตะนะ เพราะว่ายิงธรรมดาเนี่ยไม่ทะลุอมตะนะครับ มีปลิวได้อยู่เหมือนกันนะเพราะว่ายิงค่อนข้างจะไวอยู่เหมือนกันนะครับ cooldown Ranger ครับ Ultra 9 Hyper 13 max หารครึ่งนะครับแร่ธาตุก็เป็นกลุ่มที่ใช้แร่ธาตุค่อนข้างจะน้อยนะโคโรโบนี้นะครับใช้แร่ธาตุน้อยมากนะครับ แล้วก็มี buff นะครับเฉพาะเดือนลดได้อีก 30 เปอร์สบายเลยทีเดียวนะ เดือนนี้คือเรียกได้ว่าเก่งไปก่อน เดือนหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ status ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนนะครับ การปรับเปลี่ยนเป็นส่วนของ skill นะครับ skill 1ครับ damage กระเด็นนะครับ แล้วก็ลดต้าน skill skill 1ไม่ทะลุนะ บางคนเข้าใจผิดนะครับ skill 1นี่ไม่ทะลุนะครับ แล้วก็ไม่ได้ปรับให้ทะลุนะ damage 24 เท่าก็เหมือนเดิมนะครับ จุดที่ปรับคือความกว้าง skill นะ skill นี้เดิมเนี่ยกว้าง 250 จุด ปรับเป็น 320ถือว่าได้อยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเป็นธาตุไฟใช่ไหมต้องการไปทำ damage ใส่ธาตุไม้นะครับ ไทกะยืน 290 ยิงถึงแล้วนะเดิม 250 ยิงไม่ถึงนะครับ ปรับเป็น 320 นี่ถือว่ายิงถึงไปหลายตัวแล้วนะ cooldown skill เท่าเดิมครับ 12 วินะครับ skill 2ครับ damage พิษนะครับ skill นี้แหละที่มันทะลุอมตะอ่ะเดิมก็ทะลุอยู่แล้วนะ damage พิษทะลุอมตะแล้วก็ล้าง heal นะครับ เดิมนะครับความกว้าง 310 จุด ปรับเป็น 380 จุด ผมไม่รู้ว่าปรับกระทันหันแบบนี้มันจะมี bug หรือเปล่านะ แต่ 380 จุดค่อนข้างจะกว้างอยู่เหมือนกันนะ ก็ได้ว่ากวาดเลยทีเดียวนะครับ skill 1เนี่ยมันไม่ทะลุใช่ไหมเราใช้ skill 2เนี่ยในการช่วยทะลุนะครับล้างอมตะทิ้งเอาไว้ แล้วก็ใช้ skill 1เนี่ย combo กันเองอ่ะใช้ skill combo กันเองนะครับ การปรับนะครับความกว้าง skill ก็ปรับนะ แล้วก็ damage ก็มีการปรับด้วยนะครับ Ultra เนี่ยเดิม 300 เปอร์นะครับ ปรับเป็น 400 เปอร์นะครับ Hyper นะครับ เดิม 400 เปอร์นะครับ เป็น 600 เปอร์อ่ะก็ปรับให้แรงขึ้นนะ ซึ่งสมมุติว่าถ้าโดนติดครบนะ ครบจำนวนวิเลยนะครับ จากเดิมนะครับ 12 เท่าในร่าง Ultra เนี่ย ก็เพิ่มเป็น 16 เท่านะ ส่วน Hyper นะครับ Ultra นี่ 12 เป็น 16 เท่านะครับ Hyper เนี่ยจาก 12 เท่าเป็น 18 เท่า ฉะนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับใช้ Hyper ก็ดูดีอยู่เหมือนกันนะ ถ้า max นะครับ ถ้า max นะครับ ถ้าเวล140ผมมองว่าใช้ Ultra ก็พอเน้นปล่อยตัวนะ cooldown skill ก็เท่าเดิมครับ Ultra 7 วิ Hyper 6 วินะครับ ก็จะมีการปรับในส่วนของความกว้างนะใน skill ที่2นะครับ แล้วก็ damage ที่หนักขึ้นนะครับความสามารถ Hyper นะครับก็ลดการต้าน skill ของธาตุไม้อ่ะเดิมยิงไม้ดีอยู่แล้วเนี่ย อันนี้ก็จะยิงไม้ได้ดียิ่งขึ้นนะ ฉะนั้นร่าง max เนี่ยตัวนี้ผมชอบ Hyper นะครับ ถ้าเวล140นี่ใช้ Ultra ไปก่อนก็ได้นะการใส่เกียร์นะครับปืนแผนก sniper ช่องกลางก็เป็นเกียร์ป้องกันที่ดีสุดนะ ช่องสุดท้ายก็กระเป๋าออก skill นะครับ ถ้าช่องแรกใส่เป็นธนูก็ได้ไม่ว่ากันนะครับอ่ะผมเนี่ยเปิดได้มานะสองชิ้นนี้นะครับ ก็นำมาทดสอบเลยนะครับ damage จะอยู่ในแหวนนะครับ จะได้มาทดสอบกันนะ คือเราแบบว่าโอ้โหเปิดเกียร์อย่างเดียวเลยนะครับ คือบางคนบอกว่าโหเติมแพ็คมาอย่างนี้ก็ไม่ใช่สายฟรีแล้วสิ ก็จะเรียกว่าไม่เป็นสายฟรีก็ได้นะ แต่ว่าแพ็คที่เติมเนี่ยผมเติมมาเอากบนะครับ แล้วก็จะเรียกว่าเป็นเศษ ruby แล้วกันนะ เพราะว่ามันได้ ruby มาไม่เยอะนะครับ หลักๆที่ผมเอากบนะครับ แล้วก็ขนนกนะ ก็คือแพ็คเรียวนานะครับ แล้วก็แพ็คขนนกนะครับ อันนี้ได้แต่มุมมองนะ คือผมเนี่ยต้องการจะมาทดสอบให้ดูนะครับ ให้ไวที่สุดให้มันแบบดูชัดเจนที่สุดนะ โอเค ใช้แร่ธาตุไม่เยอะนะครับเกียร์ช่องกลางผมมีเกียร์ลดแร่ด้วยนะลดแร่ไปนิดนึงนะครับ วิ่งไปนี่ skill หนึ่งครับ โอ้โห skill หนึ่งไม่ได้มีการปรับนะ มีแค่ความกว้าง skill นะค่อนข้างจะกว้างนะ นี่ skill 2ครับ คือตัวนี้เนี่ยการตีธรรมดานะครับ กับ skill 2เนี่ยมันคล้ายกันนะ เราดูง่ายๆครับ skill 2เนี่ยมันจะควงดาบนะครับ แล้วก็พุ่งไปเป็นสีม่วงๆนะ แล้วก็ไปแบบฟันฉับเลยครับ นี่นี่นี่ นี่ครับ นี่ได้อยู่นะ ผมว่าเขาแรงอยู่เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวผมทดสอบอีกด่านหนึ่งให้ดูนะครับเพราะว่ามีบางคนบอกว่ามันตีข้ามไปยังแนวหลังหรือเปล่าไม่ข้ามนะครับตัวนี้ไม่ข้ามนะก็จะเป็นแนวลึกนะครับก็คือยิงข้างหน้านะครับไปถึงข้างหลังนั่นเองนะ คือมันปรับแล้วไงเป็น380จุดนะครับใน skill ที่2ครับ skill 1 320นี่ก็ถือว่ากว้างอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูกันในด่านนี้นะครับ ว่ามันจะยิงลึกไปขนาดไหนนะครับ ยิงลึกแค่ไหนไม่ได้หมายความว่ายิงโดนทุกตัวนะบางตัวมันอาจจะหลบได้บ้างนะครับ อันนี้ skill 1ครับ skill 2โหเอาจริงๆนะ เดี๋ยวต้องดูไปก่อนนะครับ ดูเหมือนว่าปรับแล้ว ก็ไกลอยู่ไกลอยู่เห็นแล้วโอเค ไกลอยู่นะ ก็น่าจะตามนั้นนะนี่ตรงนี้ครับตรงจุดตรงเนี่ย ยิงถึงครับ โอเคยิงถึงแล้วก็ยิงค่อนข้างจะหนักอยู่เหมือนกันนะ คืออย่างที่บอกครับเดือนนี้มี buff พลังโจมตี 50% ครับซึ่งอันนั้นเนี่ยส่งผลต่อ damage skill ด้วยนะแล้วก็ Ranger นะครับสามารถนำมาใช้ buff เพิ่มพลังโจมตีได้มันก็จะตีหนักมากนี่เนี่ยหูลึกนะ โอเคเราเห็นแล้วนะครับ skill 2เนี่ยมันเป็น damage พิษนะครับก็จะเป็นดาบขึ้นหัว เดี๋ยวลองปล่อยไหลไปสักนิดนึงนะครับนี่เลยโอ้โหถือว่ากว้างนะค่อนข้างจะกว้างใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าเป็น skill ของ Moon Baseball หรือเปล่านะแต่ Moon Baseball กว้างแค่350จุดนะครับอันนี้ skill 2 380 จุดเรียกได้ว่า ลึกมากขึ้นกว่าเดิมเยอะนะก็เห็นแล้วนะครับว่าลึกนะครับต้องรอดูนะครับว่าการปรับแบบนี้มันจะแบบอยู่ดีๆ bug แล้วก็กลายมาเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่คิดว่าไม่น่านะเพราะว่าเขาต้องเขียนโปรแกรมนะครับแก้ไปเลยนะครับ มาเดี๋ยวทดสอบกันนิดนึงนะครับ เจอกับ ID 6เจอกับเรียวนะครับอันนี้ดูกันเบื้องต้นนะ เรียวนะครับเรียวเป็นธาตุไฟนะครับ เนื่องจากว่าตัวเวล140 Ultra ของ ID อื่นๆเนี่ยผมไม่ค่อยมีตัวเท่าไหร่นะอันนี้มาทดสอบกับ เรียวนะครับที่ ID 6 เพราะว่า ID 6 นี่ผมไม่ได้ปั้นเรียวนะ โอเคมาดูกันเบื้องต้นครับเรียวก็เป็นตัวที่ damage ทะลุอมตะนะครับใน skill 1นะแล้วก็ cooldown skill 9 วินะครับแต่ผมมองว่า เรียวไวนี่ผมค่อนข้างจะชอบกว่านะอันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่นะอันนี้โดนยิงเข้าไปแล้วครับ น่าจะเป็น skill 2นะเพราะว่าเอฟเฟกต์ขึ้นหัวโอ้ยโอ้ยร้องโอ้ยเลยครับ ร้องโอ้ยเลยครับยิงหนักมากนะ โอ้โหปลิวกันเลยทีเดียวครับ ก็กลุ่ม Ranger มันเปราะบางทั้งคู่นะครับใส่ว่องไวนะ ก็อย่างที่บอกครับเป็นเรื่องของการใส่เกียร์ด้วยนะครับอันนี้โดนยิง cri เอาไปอยู่เหมือนกันเราก็ไปอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เพราะว่าเรียวนี่เขาเนี่ย มีค่าตีไกลเดิมค่อนข้างจะสูงครับคือสูงมากเลยอะถ้าเอาค่า ตีไกลเดิมนะครับมาใส่ให้ รีไวนี่น่าจะดีกว่านี้นะ แต่ว่าอันนี้เรื่องของการอัปเกรดนะครับยังตามหลังอยู่ นิดนึงนะนิดนึงนะ แล้วก็ตัวของเรียวเนี่ยเขายืนค่อนข้างจะไกลนะครับเขาก็เลยยืนตั้งป้อมนะจุดนี้เป็นจุดที่ดีนะครับคือยืนตั้งป้อมเนี่ยเขาก็จะ ค่อนข้างจะได้เปรียบนะครับ โอ้โห ผมใส่เกียร์ ลด cooldown Ranger นะครับเป็นช่องที่2นะเป็นเกียร์ที่มีพลังโจมตีแล้วก็ลด cooldown Ranger นะเรียวก็เลยปล่อยตัวได้ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะ เอ้ยแต่รีไวหนักครับ แต่ว่าเวลาโดนนี่ก็ไปอยู่เหมือนกันเนื่องจากว่าอัปเกรดยังน้อยครับอัปเกรดยังน้อยนะก็คืออย่างที่บอกครับผมเดี๋ยวรอดูร่าง max ครับแล้วเดี๋ยวอัปเกรดเนี่ยให้มัน ขึ้นมาสักแบบ U 30 กว่านะตอนนี้ U 29นะครับการอัปเกรดนี่ยัง U 10 U 20อยู่เลยนะต้องพึ่งเวลาสักนิดหนึ่งนะครับ ให้ดูกันประมาณนี้นะกัน ก็ถือว่า2ตัวนี้เนี่ย เอาจริงนะ มันก็พอๆกันนั่นแหละแต่ว่าตัวเดียวเนี่ยมันยืนค่อนข้างจะไกลนะครับ นี่ก็เรียกได้ว่าตามชอบคืออย่างที่บอกนะว่าโคโรโบรอบนี้เนี่ยค่อนข้างจะกักคือจะเก่งก็แบบเก่งไม่สุดอะแต่ก็ถือว่าพอได้อยู่นะก็คืออย่างที่บอกว่าสำหรับคนที่ไม่มีตัว damage ธาตุไฟนี้ก็ได้อยู่เหมือนกันนะ โอเคอันนี้มาทดสอบนะครับเป็นการทดสอบดูนะครับว่าเมื่อเราไปเจอนะครับ Ranger ธาตุไม้ตัวเจ๋งๆเนี่ยผลจะเป็นยังไงบ้างอาจเจอเอเรนเลยครับ มาเจอเอเรนครับมาดูกันว่าเขาจะหยุดยั้งการข้ามได้ดีสักแค่ไหนอันนี้คือมาทดสอบนะครับว่ายิงเอเรนแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อโดน skill การข้ามเนี่ยเขาต้านอยู่ไหมนะครับเพราะว่าเป็นธาตุชนะนะครับ จะได้ดูเอเรนในเกมตั้งรับด้วยนะครับว่าเขาจะข้ามได้ไหมเขาข้ามได้ครับ เขาข้ามได้นะ ใครกลัวเอเรนข้ามครับ เอารีไวมายืนสกัดพอจะได้ไหม เดี๋ยวผมยิงบ้างยิงขีปนาวุธบ้างเดี๋ยวจะโดนบ่นนะเพราะว่าคลิปทดสอบจริงๆผมอยากจะแค่ทดสอบนะครับนี่ครับยิงเข้าอยู่นะ แล้วก็ยิงเข้าหนักแน่นอนครับ ชนะธาตุด้วยนะครับมีการบัฟด้วยนะครับ ผมกด auto ให้ดูคร่าวๆเลยกันนะ
Nightmares creep while you
ฝั่งนั้น Hyper Max ครับนี่ครับยิงเข้านะครับยิงเข้านะ ยิงเข้าได้ค่อนข้างจะดีนะครับ และก็ตายด้วยนั่นแหละ
and always
ถ้ามีเกียร์ดีกว่านี้นะครับบอกเลยนะครับว่า บวกอัปเกรดด้วยนะก็น่าจะดีกว่านี้นะครับอันนี้คือเรียกได้ว่าเอามา ยืนคุยกันได้อยู่นะ ยืนคุยกันได้อยู่เหมือนกันนะ เจอเอเรนครับก็โดนข้ามอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็เป็นอัตราการข้ามที่น้อยเนื่องจากว่าเราชนะทางธาตุเขานะครับเอเรนเนี่ยเขาจะข้ามได้ดีนะครับกับธาตุชนะนะแล้วก็ธาตุเสมอนี่ก็ปล่อยตัวเยอะนี่เอเรนก็ข้ามอยู่เหมือนกันนะแต่เจอธาตุแพ้เนี่ยเอเรนเนี่ยเจอไฟก็อัตราการข้ามก็ลดน้อยลงนิดนึงนะ อ่ะต่อมาครับ เจอ ของแข็งสักนิดหนึ่งอ่ะเจอเมริโอดัสนะครับที่ ID 1อ่ะมาดูกันว่า ไฟนะครับไปเจอไม้นะฝั่งนั้นเนี่ยเขา stun นะครับแม่นยำทุกธาตุ อ่ะมาดูกันว่า พอจะช่วยอะไรได้บ้างไหมนี่เห็นไหม คือตัวเนี้ยมันเกินไปผมบอกเลยครับเมริโอดัสเนี่ยเกินไปนะครับ หลายคนนี่คาดหวังนะครับว่า ผ่าพิภพไททันเนี่ยเขาจะแบบว่า เจ๋งได้อย่างน้อยก็เจ๋งได้พอๆกันน่ะ ก็เอาจริงๆก็ไม่เท่านะคือเอาจริงนะผมมองว่า คิงเนี่ยก็มีการโดนปรับไปแล้วประมาณหนึ่งแต่เมริโอดัสเนี่ยดูแล้วยังไม่ถอยเลยนะดูแล้วเขายังไม่ค่อยถอยเท่าไหร่นะก็ต้องไปดูครับโอ้ยนี่ตายเยอะอยู่เหมือนกันนะ เห็นนะครับว่าฝั่งนั้นเขาตายแล้วฟื้นนะครับ ตายแล้วฟื้นอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าเมริโอดัสเนี่ยเขาถึกจริงนะครับแล้วก็ ค่อนข้างจับแม่นน่ะคือเขาแม่นมากอ่ะโอ้วันนี้ชนะเลยนะ stun ครับซัดโหดเลยทีเดียว อ่ะก็ยังยืนคุยกันไม่ได้ตอนนี้ยังยืนคุยกันไม่ได้เพราะว่ามันยังอัปเกรดไม่ได้สูงเท่าไหร่แล้วก็เมริโอดัสเนี่ยมันเป็นระดับเทพเลยนะครับปั้น max นี่ตอนนี้ก็ปั้นเถอะนะครับไม่ได้ห้ามเลยนะ คือตัวไหนที่แบบ ปั้นได้ปั้นเลยครับนี้มาทดสอบกับไทกะดูนะครับ ระยะ skill เขายิงถึงกันแล้วนะยิงถึงทั้ง2 skill เลยนะครับเพียงแต่ว่า skill 1นี้ไม่ทะลุอมตะแค่นั้นเองนะ ไทกะก็โดนปรับไปเยอะแล้วนะครับ ไม่ติด cri ในเกมตั้งรับแต่ก็ยังโหดอยู่ล่ะคืออย่างที่บอกว่าตัว damage ธาตุไม้เนี่ยมันไม่ได้มีตัวดีๆแบบนี้เยอะขนาดนั้นนะอันนี้โดนยิง cri นะครับก็จะ ตายได้เลยนะครับเนื่องจากว่าชนะธาตุนั่นเองครับนี่ยิง cri โอ้โหกระเด็นเลยครับ ทีเดียวเลยครับ เกียร์ไทกะนี่ผมไม่ธรรมดานะเกียร์7ดาว2ชิ้นนะครับ อันนี้ก็คือการใช้งานเบื้องต้นของ รีไวนะครับถ้าอัปเกรดได้ดีกว่านี้มีเกียร์ดีเน้นย้ำนะว่าต้องอัปเกรดสูงนิดนึงนะครับแล้วต้องมีเกียร์ดีนิดนึงนะมันก็จะเก่งได้ มากกว่านี้ครับคือเบื้องต้นดีแล้วล่ะเพราะว่าการปรับเนี่ยมันยิงค่อนข้างจะกว้างมากขึ้นนะครับแล้วก็ damage พิษ skill 2เนี่ยก็ฝากความหวังได้นะครับเพราะว่า cooldown skill เขาต่ำนะครับแล้วก็พิษก็หนักขึ้น ความกว้าง skill ก็สูงขึ้นนะผมก็เลยมองว่าใช้ประโยชน์ได้นะครับใช้ประโยชน์ได้นะครับ เดี๋ยวไว้ผม max ก่อนเดี๋ยวมารีวิวดูนะครับว่าเขาจะใช้ประโยชน์นะครับจากการยิง damage พิษนะครับแล้วก็ทะลุอมตะนะครับทะลุอมตะก็คือล้างทิ้งเอาไว้อ่ะ 3-4 วินะครับ แล้วก็ล้าง heal ผมมองว่าตรงเนี้ยใช้ประโยชน์ได้ดีนะเพราะว่าเขาไม่ใช่แค่เป็นตัวที่ไปยิง damage แบบว่าสุรุ่ยสุร่ายอย่างเดียวนะคือจุดที่เขาแบบว่าทำประโยชน์ให้ทีมนะครับก็คือการขัดขวางการ heal เลือดของศัตรูนะครับแล้วก็ล้างอมตะถ้าเกิดใช้ ultra ก็ติด4วิเลยนะครับทิ้งไว้ให้ ID 1เนี่ยยิงซ้ำเข้าไปนะอาจได้อยู่เหมือนกันนะ ถ้าสับไป hyper นะครับก็เหลือ 3 วินะครับแต่ว่า damage ก็หนักขึ้นนะกับความสามารถที่จัดการธาตุไม้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับวันนี้มารีวิวกันเบื้องต้นนะครับอันนี้คือการอัปเกรดก็ยังไม่ได้สูงสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็เกียร์นี่ถือว่าได้แล้วนะเพราะว่าเรามีเกียร์7ดาวแล้วนะครับ ก็ยังแอบเห็นอยู่ว่ามีความเปราะบางอยู่แต่ว่าอันนี้คือเวล140นะครับแต่ว่า damage เราเห็นแล้วนะว่าไปจัดการนะครับไทกะ hyper max ครับได้เลยนะส่วนเอเดนเนี่ยก็พอจะจัดการได้แต่เจอเมเลียดัสเนี่ยยังปวดหัวอยู่นะ หรือว่า Ranger ตัวนั้นเขาเก่งเกินไปนะครับเอาวันนี้มาทดสอบกันประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวอดใจรอนะกบดำ ultra อีก4ตัวเท่านั้นนะก็ต้องรอจากกระดานห้องทดลองลับนะครับไปลุ้นกันว่า จะได้เมื่อไหร่นะแล้วเดี๋ยวมารีวิว Ultra Max กันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเขาจะแกร่งขึ้นสักแค่ไหนนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้นะใครมีตัวนี้นะครับ ปั้นขึ้นมาใช้งานได้เลยนะครับถ้าจะปั้น Max นะครับก็ ต้องเป็นทีมที่ไม่มี damage ธาตุไฟถือว่าค่อนข้างจะได้อยู่นะถ้า Max ครับใช้ hyper นะครับเวล140ใช้ Ultra ไปก่อนนะวันนี้ประมาณนี้นะครับ ลาไปกันครับ สวัสดีครับ